จ้า สวัสดีจ้า พี่บุตร พา FC มา ไหว้หลวงพ่อค่ะ นำบุญมาฝาก FC เนาะ นี่เป็นวัดกุยบุรีค่ะ ถ้าขาขึ้นกรุงเทพก็จะอยู่ซ้ายมือค่ะ ติดถนนเลย หลวงพ่อในกุฏท่าน บารมี ท่านเนี่ยจัดดอกไม้สวยค่ะ สวยมาก พามากราบนมัสการ แนะนำเนาะ FC ท่านใด ผ่านมาก็ แวะกราบท่านได้ ท่านศักดิ์สิทธิ์ในหลายเรื่องขอพรท่านได้นะคะ ถ้าแก้บนก็จะมี ไข่ต้ม แล้วก็ประทัดค่ะ ท่านชอบ เนี่ยค่ะเข้ามา พาเพื่อนๆเข้ามา ถ้าขาลงใต้ก็จะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ พอไฟแดงก็เลี้ยวเข้าได้เลย ไฟแดงก็เลี้ยวเข้ามา แล้วก็จะเจอ วัดกุยบุรี ท่านศักดิ์สิทธิ์บารมีท่านไกล ฝากกดติดตามช่องป้านิดชอบเที่ยวด้วยนะคะ เพราะว่า เพิ่งเปิดช่องใหม่ ช่องเก่าก็คือนิดส้มตำลาบ แต่นั้นเป็นช่องเพลงค่ะ นี่ก็ มาทำช่องใหม่ เป็นช่องพาเที่ยว แนะนำสถานที่ ไหว้พระแล้วก็เที่ยวค่ะ อันนี้ก็คือเป็นดอกบัวดอกดาวเรือง เอาไปไหว้ ในโบสถ์ค่ะ ก็จะมี หลวงพ่อท่านจัดสถานที่สวยงามค่ะ ดอกไม้จัดแต่ละที่สวยค่ะ สวยมาก เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะมีภาษาลีลิกธาตุ ปิดทอง แล้วก็ใส่บาตร เหรียญค่ะ ใส่บาตรเหรียญเนาะ เนี่ยค่ะ เข้ามามีเสียงเซียมซี แล้วก็มียกพระค่ะ พระสารีริกธาตุพระแก้ว แล้วก็ หลวงพ่อจัดสวยงามค่ะ วัดก็เป็นที่สะอาดสะอ้านตาแล้วก็ สวย พาเพื่อนๆมาแวะชม นี่คือวัดกุยบุรีหลวงพ่อในกุฏค่ะ